อ๋อนั่นดึงเข้ารูไปหายเลย ทั้งไม้ด้วยเปิ่งนี่ไม้มัดเบ็ดนั่นน่ะ
โอ้ย ครับผมโอ้
เอาไม่ใช่นี่หว่า
วันนี้ภารกิจมาดูเบ็ดกันครับผม เมื่อวานไปเตี้ยมาลงไว้ฮะ
ก้างไว้เปิดไว้
อ้าวครับผม
ได้แล้วยาลูกกรวันนี้
ลงได้หาลูกกรแล้ว ครับผม
สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel สวัสดีสหายสายเขียวทั่วประเทศไทย ก็เช้านี้พาสหายมาดู ลุงเตี้ยลงเบ็ดปลากั้ง เพื่อจะเอาไปทำยาลูกกร
สุดยอดครับพี่
ทำยาลูกกรบำรุงไก่ชน สหายรักครับสำหรับคอไก่โดยเฉพาะ เช้านี้มอบพิเศษให้กับคอไก่ชนโดยเฉพาะ นะครับยาลูกกรปลากั้ง
ผักกั้งเลย
หรือปลาไหลทำยาลูกกรเลี้ยงไก่ชนสหายน้องเปิงเอ้ย จับดากบ่ได้
เอ้ย <laughs>
จับดากปั๊บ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 
อือหื
มา
อของขึ้น
ก่อนของขึ้น โอเค
<laughs> ผม
เดี๋ยวจะดูก่อน อันนี้มาลงไว้แต่เมื่อวานแล้ว
ครับพี่
โอ้ปลากั้งหรือเปล่า หนึ่งตัวแล้ว
อุ้ยปลา
โอ้โหหนึ่งตัวละ
อ้วน
หนึ่งตัว
โอ้
วันนี้เจ้าอ้วนมาด้วยเจ้าอ้วนทำนิเกะ
จะอ้วนจะอ้วนนี่เกะครับพี่
อ้าว นี่หนึ่งตัวปลากั้งใช่ไหมครับ
ตัวเล็กมากเลย
ใหญ่ใหญ่ครับพี่
ของแท้เลย
ตัวเล็ก
สุดยอด
เฮ้ย
ไม่เล็กละเธอ
อยู่นี่รูนึงใส่รูไว้ออกมาข้างนอก
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ลูกมันไม่ติด
โอ้โหเหยื่อหมดเกลี้ยงเลย
นี่มีหลัง ตรงนี้น่าจะลงหลายหลังหน่อยมันลงน้อยแต่เมื่อวานนี้
โอ้ยขอล่อแล้วพี่เนี่ย
ไหน โอ้
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ วันนี้จะเอาไปทำ ยาลูกกรนะน้องเปิงเนาะ น้องเปิงมาด้วยไหน โอ้ สองกลางเลยเฮ้ย อ๋อ มาได้สองหลังเองตรงนี้
เนี่ยครับโอ้โห
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ฮะ
ไปเลยขยับไปทางนู้นทีนี้
ครับผม
ได้ปลาก้างมาสองตัวแล้วสหาย
สองตัวแล้วครับผม
ปลาก้างนี่เป็นยาวิเศษ
เดี๋ยวมันจะติดรองเท้าหนู
จะเปื้อนรองเท้าเนี่ยค่อยๆย่องเอานะเนี่ย ตรงนี้มันลงไว้หลังไปไหนอ๋อนี่ไง
จับคุณรออยู่ตรงนี้แหละ
เออรอตรงนั้นก็ได้ อ้าวนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้กินในตอน
อุ้ยตัวเล็กมาก
อ๋อครับผม
เย็นละ สามตัวแล้ว
ตัวเล็กอยู่นะ
สามตัวแล้วครับผม
ตัวเล็กอยู่ลูกตัวนั้นไม่ค่อยโต มันโตไม่ทัน ตรงนี้แย่ลูก พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
คือแล้วครับพี่
นี่ดึงลงไปแล้ว
<laughs> ไม่ต้องมานะนี่โน่รอนั่นแหละ
มีตัวหรือเปล่านี่รูดีนะดูเลย หลุดไปแล้วมั้ง
อืม
หลุดแล้ว
เฮ้ยนกกระปูด
ดึงหลุด นกกระปูดไม่ใช่ นกคังเขน นี่คังเขนป่า คังเขนดงเขาเรียกคังเขนดง
ลุงเจ้าครับ ข้างในนู้นมีครับน้ำอ่ะ
ใช่ข้างในนู่นลุงลงไปด้วย
ไม่ต้องเดินมาแล้ว
มันจะแฉะอยู่ตรงนั้นแหละลูก อ๋อนั่นดึงเข้ารูไปหายเลยทั้งไม้ด้วยเปิ่งนี่ไม้มัดเบ็ดนั่นน่ะ
โอ้ย ครับผมโอ้
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ใช่
ใช่พี่
โอ้นี่
ข้างในนี้แม่น้ำก็เล็ก
อันนี้ใช้เหยื่อปลามันไม่กินสหาย
ครับผม
เหยื่อปลาลงปลานี่แหละ
โอ้ยตึงอยู่นะนี่
หนักๆโอ้โห
ดึงไม่ออก
ยังไม่รู้เลยลูกหนักๆไว้น่าจะมีตัว ออกมาแล้วนี่ยังเป็น
มาแล้วโอ
อู้ปลา
อยู่เลยครับตัวหนึ่
้ย
ไหล
งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ปลาไหล
ทั้งไหลทั้งไหลทั้งก้าง
ยอดแล้ว
ต้องมัดมันไว้ก่อนนะ
ปลาไหลตัวคนเล็ก
เดี๋ยวไปพันในพันนั้น ปลาไหลหนึ่งตัวใช่ไหมน้องว่าน
ปลาไหล
จัด
อีอยากจะ
ไป เฮ้ยหน่อย นู่นนู่นดิ้นอยู่นู่นลวกลวกลวงลวง
นู่นนู่นนู่นโอ้โหดิ้นเลยกำลังดิ้นเลยไอ้ไหลอะ
อะไร เอ้ยน่ะ มาแล้วมาแล้ว
นี่โน่รอนี่แหละ
ได้อยู่เห็นไหมขี้หมูขี้หมาเออน่ะ
โอ้โห หลายตัวหลายตัวครับ
อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยกลับเข้ารูไปเฉยเลยเฮ้ย
อืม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 
มันจะกลับเข้ารูมันไป
เหรอ
ไอ้ไหลตัวเล็ก
<coughs>
ตัวใหญ่ละไอ้ไหลเอ
มาแล้วมาแล้วน้องเปิ่มใหญ่อยู่ดูดิ
้ยอย่าแข็ง อู้
โอ้โห
นี่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับพี่
อุ้ย
อะไรล่ะ
มาดูจำให้ไหมล่ะ
อืม
น้ำหนักตีใหญ่
ใหญ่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 
ได้อยู่ได้อยู่
นายโยครับ
อย่าไอ้หนูอย่าดิ้น
อยู่ในรู
เดี๋ยวแกจะได้ตายก่อน
ลงรอยไว้ดักไอ้ก้างล่ะ
นี่ปลาไหลตัวใหญ่มาเพราะเพิ่งดูดิ
อืม
ทั้งปลาไหลทั้งไอ้กั้ง
ไอ้กั้งครับเช้านี้ครับพี่
เออน่ะน่ะน้ำน้อยๆเห็นไหม
เหมือนไม่มีอะไร <laughs>
น้ำแม่น้อยปลาไหลตัวก็ใหญ่
ตรงนี้ไม่มีปลากั้ง เลย
เอาใส่มันไปพันกับไอ้ตัวนู้นอ่ะ
แล้วเรืออีกหนองหนึ่ง
เหลืออีกหน่องหนึ่ง
เอาไอ้นี้
เฮ้ยอย่าให้มันพันดิ
เราก็พันลูกไม่เป็นไรพันเดี๋ยวเราลื้อเอา
สายรูด
ไม่รู้นี่ไง
มา
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันพัด
หมดแน่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อข้างนอก
ไป ไปปู ปูเดินออกไปก่อนแล้ว
มา
เดินทางไอ้นี่นะ อย่าไปเดินทางเนี่ย ระวังก้มลง
อ๋อนี่รูลืมไป
<laughs>
ได้ไหมครับ
ไม่กิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
รูปู
เดินข้างบนนะไอ้นี่นนอ่ะ
ลูปู
รูปูอันนี้รูปูไม่ใช่รูหนู
เดินข้างบนเดินตรงหญ้าเออเดินตรงหญ้าอย่าไปเดินข้างล่าง
เฮ้ยตัวตายตัวหนึ่งอะอะไรไม่รู้อะ
ไหน
นั่นอะ
อะไรของเธอ
ไปดูไอ้หนองนู้น
หนองวุ้นครับผม
อยู่ที่นู่นมี
โอ้โหครับ
อู้หน่าตัวใหญ่มากเลยหน่าโคตรใหญ่
สี่ห้า
ตัวใหญ่เริ่มเท่า
สัตว์เป็ด5ตัวครับหน่องนี้นะครับ
สี่ห้าตัว
4-5 ตัวครับพี่ ได้ยาลูกกรด้วยได้กับข้าวด้วยครับ <laughs> ครบ
ได้ทั้งยาลูกกรได้ทั้งกับข้าว
เขาได้เลยครับ
เขาเรียก ต้องมาอย่างนี้ไม่ติดทางนิดหน่อย
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมีหน่องนู้นหน่องนู้น
มีอีกไหมครับ
อยู่ไม่ได้ บ่อย
ช้าช้าช้าใจเย็น หน่องแรกเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาดูหน่องที่สองครับ คนละฝ้ากันนะครับ
ตรงไหนวะ นี่ มันจะมีรูนะเนี่ยถ้าเราหา
ครับ เอ้ย อยู่ตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึง แห้งกว่ารอบที่แล้วเลย
แห้งหมดแล้ว
ครับรอบที่แล้วที่พี่เตี้ยพามาเนี่ย น้ำเยอะกว่านี้ครับ
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
อืม
เรียบร้อยครับผม
สหาย อ้วนขนาด ถังด้วนเลย
ตัวครับม้วนกัน
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับสักครู่ครับ
สักครู่
โอ้ได้ <laughs> ไม่ได้ลงนานเลยครับ
หมดแล้ว
แล้ว
บรรยากาศดีจริงๆ ไม่มีรูไปไหน ต้องหาแหวกหญ้าแล้ว
ครับพี่ เป็นรูเตียนเลยอะที่พี่เต้บอกอะ
ใช่
ข้างล่างมันวิ่งกันอะ
อย่างทางรถไฟ
ก็ตามไป เต้จะปิดคลิปนะพี่
เอาโอเค หน้านี้นะ
ผมว่าข้างในเดี๋ยวว่าพี่แสงมันไหลพี่
โอ้ยสอง
ก็เราก็
โอเค โอ้โหเป็นเกลียว
เป็นเกลียวอะ ไหลเติบอยู่พี่
ไหลอยู่
ครับผม อ๋อครับได้ครับผม